ข้อ เก้าสิบหก ดังได้สดับมาพราหมณ์วงเล็บผู้รู้ลักษณะสิริคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถี วันหนึ่งเขาคิดว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี้เป็นทุกขตะแล้วกลับเป็นอิสระอีกทำไฉนเราจะพึงลักสิริของเศรษฐีนั้นมาได้ได้ไปเรือนของอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็เศรษฐีมีไก่ขาวปลอดเปรียบด้วยสังขัดขังไว้ในกรงทองสิรินั้นตั้งอยู่ที่หงอนไก่พราหมณ์ไปในเรือนของเศรษฐีนั้นอันเศรษฐีทำสักการะและสัมมานะแล้วถามว่าท่านมาเพื่อประสงค์อะไรตรวจว่าสิริตั้งอยู่ที่ไหนหนอทราบว่าที่หงอนไก่จึงกล่าวว่าท่านมหาเศรษฐีข้าพเจ้าบอกมนกับมานพห้าร้อยคนมานพและข้าพเจ้าอาศัยไก่ตัวหนึ่งซึ่งขันไม่เป็นเวลาก็ลำบากทราบว่าไก่ตัวนี้ขันเป็นเวลาข้าพเจ้ามาเพื่อต้องการไก่ตัวนี้ขอโปรดให้ไก่ตัวนี้แก่ข้าพเจ้าเถิดเศรษฐีกล่าวว่าจงจับเอาไปเถิดพราหมณ์ข้าพเจ้าให้ไก่แก่ท่านในขณะที่เศรษฐีกล่าวว่าให้เท่านั้นสิริหายไปจากหงอนไก่ตัวนั้นตั้งอยู่ที่มณีอันเศรษฐีวางไว้เหนือศีรษะพราหมณ์รู้เรื่องนั้นจึงขอแม้ซึ่งมณีในขณะที่เศรษฐีกล่าวว่าให้มณีเท่านั้นสิริหายไปจากมณีนั้นตั้งอยู่ที่ไม้ตะเวทอันเศรษฐีวางไว้เหนือศีรษะพราหมณ์นั้นรู้เรื่องนั้นจึงขอไม้ตะเวทนั้นในขณะที่เศรษฐีกล่าวว่าให้เท่านั้นสิริหายไปจากไม้ตะเวทนั้นตั้งอยู่ที่ศีรษะของอัครมเหสีของเศรษฐีนามว่าบุญลักษณะเทวีพราหมณ์รู้เรื่องนั้นคิดว่าพันดะนั่นวงเล็บคือภริยาเศรษฐีไม่ยอมสละเราไม่อาจแม้จะขอได้จึงบอกแก่เศรษฐีตามความเป็นจริงกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่อาจจะลักสิริของท่านได้ของของท่านจงเป็นของท่านผู้เดียวเถิดแล้วหลีกไปความเป็นอิสระที่พระผู้มีพระภาคตรัสหมายเอาในเทวตาสังยุตว่าสิริเป็นที่นอนแห่งโภคะทั้งหลายดังนี้ชื่อว่าสิริในอรรถกถาเทวตาสังยุตนั้นท่านกล่าวว่าความเป็นอิสระชื่อว่าสิริบทว่าอาสโยได้แก่เป็นสถานที่อยู่แท้จริงเมื่อความเป็นอิสระมีอยู่ตรงหน้าโภคะทั้งหลายย่อมมาทางบกบ้างทางน้ำบ้างทีเดียวด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสคำนั้นเพราะฉะนั้นสิรินั้นย่อมสำเร็จได้ด้วยอานุภาพแห่งบุญสิริแม้นั้นโดยความก็คือสมบัติแห่งบุญกำลังแห่งบุญนั่นเองเพราะฉะนั้นผู้มีบุญน้อยจึงไม่อาจรับเอาสิริแม้ที่คนเหล่าอื่นให้แล้วได้เลยแล เรื่องพราหมณ์ผู้รักสิริจบ